อย่าแค่นั้นไม่พอค่าชาบูฉันหรอก หยุดหยุดเลย การแข่งขันโอลิมปิกเหรอ โอ้โหเพียบเลย ข้อบกพร่องทางเทคนิคมากเกินกว่า3 ปีเหรอ บัตรยานพาหนะวันที่18แสดงบัตรยานพาหนะข้อผิดพลาดใดๆ ของเถื่อนของเถื่อนของเถื่อน โอ้ยเยอะ อุ้ยมีของเล่นใหม่ด้วยอ่ะ ตาชั่งน้ำหนักปะ ลงมาสิ เอกสารด้วย น้ำหนักรถ น้ำหนักรถต้องเท่าไหร่เหรอ เอ๊ะอันนี้เรียกว่าไม่มีกันชนใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหยางแบน ทะเบียนรถ ทะเบียนรถไม่มี ประเภทรถเหรอ ไหนดูประเภทรถสิ น้ำหนักรถจะอยู่ที่ ประเภทรถน้ำหนักรถ คู่มือ จดทะเบียนรถหรือไม่ อันนี้ประเภทรถ ประเภทรถเป็นประเภท เริ่มยุ่งยากโอ้โห ยางแบน2เหรอ นี่คือ ประเภทรถซาก้า น้ำหนัก 4,200 น้ำหนัก 4,100 น้ำหนักก็ไม่ตรงแล้ว ซาก้า53เหรอ อ๋อน้ำหนักรถเปล่า อ๋อน้ำหนักได้นี่น้ำหนักยังไม่เกิน โอเคน้ำหนักยังได้อยู่โอเคฉันขอโทษ <laughs> เอ๊ ถังสารพิษอย่างนี้มันเข้าได้ด้วยเหรอ ยางรั่วอย่างนี้มันอันตรายนะ
ปูนซีเมนต์14เตาแก๊ส1เอาไปเรียง <laughs> ปูนซีเมนต์14ถูกต้องลังยา2เตาแก๊ส1วัตถุ กันตภาพรังสี1กระสอบธัญพืช1ตู้เย็น2ตู้เย็นไม่ถูก ตู้เย็นมีแค่1ชื่อของนายคือ เลขทะเบียนรถสินะ XK XK ถูกต้อง เงี้ย <laughs> มาเยือน สภาพรถไม่ผ่าน เอาระเบียบเดี๋ยว คนขับสภาพรถ คนขับกับสภาพรถสภาพรถมันไม่ให้อ่ะ
Ada. At Maduro.
ผมไม่ให้นายไปนะ
Nieta.
ไม่ รถนายยางแบนน่ะชื่อนายก็ไม่ตรงอะไรใครเอาทิปมาให้ฉันอีกหรือเปล่านะ เอาทิปมาให้ไม่ใช่ การล้างครั้งใหญ่ โอลิมปิกเกมกำลังจะมา
Atajcie, wariszu komandiru!
แหม ลงมาเลยครับลงมาด้วยครับ
Otlikso, atma wychodu.
ไฟแตกอ้าวลืม ขอเอกสารด้วย
Propša rado. Wszem budu eto pariatko.
ยางแบน ตามหลังจริงยางแบน อย่างนี้ก็ไม่น่าให้เข้านะ ตามหลักรถมันต้องมีทะเบียนข้างหลังด้วยไม่ใช่เหรอ
Propša, ilio astaroj ać sidzenia.
อ๋อลืมช่าง โอ้ อีลิก57 6,000 4,500ค่ารถเปล่าๆ
Propšać, madre ilio astaroj.
อะไรจะขนาดนั้น ข้อกำตารางสีเข้าไปทำไมนะ9โอเคถูกต้อง โอเค
General chórka. Ilio mejo alkosze.
รีบมากเหรอ
Arosko wariszu.
<laughs> ทำไมรีบจังเลยแฮะ จะรีบสิรีบแล้วฉันจะพลาดนะ ไม่มีรถแบบสมบูรณ์หรือไงนะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไม่ได้เหรอ โอเคหน้าตรง ทะเบียนรถ KKA KKA 6837 W K ทะเบียนรถถูกต้อง ชื่อก็ถูกต้อง อ่ะฉันให้นายผ่านก็ได้นายรีบ จะดีแค่ไหนล่ะ
Choroszego dajna!
ฉันจดชื่อนายไว้แล้วนะ นายชื่ออะไรนะ อ้าวอะไรอ่ะ เนี่ยแสดงว่ายางแบนก็ห้ามเข้าเลยนะ
Szola.
มันคือการทดสอบเฉยๆลงมาลงมา LPS ไว้ก็สารได้
Atrycz. Akrowrotaj.
ช้ำหนักเซ3,900ซาเว ซาเวท ไม่ชื่อรถมันดูแปลกๆแฮะ เฮ้ยประเภทรถไม่ถูกเลย ไม่ถูก เงี้ ค้าขายเหรอ วกวัวมาหนึ่งตัว ยังแบนด้วย 4641 GS ไม่ผ่านไม่ได้ฮะ
Ataju siem rachowy.
จริงๆถ้านายเลือกรถมาให้ถูกประเภทนี่ฉันคงจะปล่อยแล้วนะ รถคันนี้มัน
Atajcie. Obar od obar szuplista kontrabandu.
เฮ้ย
Propsaju reliska meno maszynu,
อย่า
ać bagra eto akriski bako.
แค่นั้นไม่พอค่าชาบูฉันหรอก ฉันเห็นนางงูเมื่อกี้ อะไร ขอเอกสารไม่ได้ขอเงิน
Propsaju od dokumenty.
เห็นนะเห็นนะเห็น ขอจดก่อนขอจดก่อน <laughs> รวบยอดทีเดียวเลย จุ๊บอะไรไม่เอ่ย ไหนคุณชื่ออะไรครับคุณชื่อ ยังมีคันหนึ่งด้วยฮะเก็บโปรไว้ใช้ เครื่องละคันหลังดีกว่า อันนี้ใช้ขวานดีนะถ้าจะไม่ผิด อันนี้น่าจะใช้มีดใช่ไหม ชึบ คงต้องจับตัวแหละนะไม่ อ๋อ
Damala, damala.
ว่าทำไมเหรอ <laughs> ต้องมีเหตุผลด้วยเหรอวะ โอ้ ดูยิ่งใหญ่เหลือเกิน
Wać was idu? At Maduro.
อะไรเพื่อนทำงาน เมื่อกี้ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักรถเลย <laughs> ชั่งแล้วแต่ไม่ได้เช็คเลยฮะ
Пропшаю от документы.
Ваши правители
นายเป็นพวก ค้าขายเหรอ
ай дура всем адатучко. Знаешь, кали акаристанские шаяду всем на лишточ.
ลงมาสิบ่นอยู่นั่นแหละ นิดถามหน่อยถามมาเป็นบ่น
Мирнуйся, не таж посукать тает.
เช็คหน่อยนะมีไฟไหม รถคันนี้ชื่อ ตะกา เอ๊ะ โอ้มันเอาน้ำหนักสูงสุดเลยเหรอ GGB 7039XL แล้วรถเปล่า เหรอ เอารถเปล่ามาทำไมอ่ะสงสัย จัน32โอ้ยมืดแล้ว ไป ฉันให้นายผ่านนี้ได้
Akaristańska.
เฮ้ย
Atlishta.
ไม่ ฉันไม่ยอม แกต้องมีอะไรแน่ๆเฮ้ยสีแดง ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยว หยุดหยุดเลยหยุด หยุดหยุดเลย ฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันไม่ไป ลงมา ลงมา
Atma idite od ticha.
เอาถูกเหรอ
Utrošne. Me madre vartny robotca.
เอ้ย ฉันลาออกทันไหมเนี่ย
Отойти.
มีคนร้ายหนึ่งคนอ่ะฉันต้องไปส่งก่อน เสียเงินโดยใช้เหตุให้ตายเห็นสีแดง
Atajcie, wariszu komandiru!
จะไปเอาเงินก่อนเอาเงินก่อน ฉันจะเอาเงินมาจ่ายพวกนาย ปล่อยมือเธอก็ปล่อยมือ อีกแล้วเหรอ โอ้ย ชมผู้บริสุทธิ์ มาเดี๋ยวนี้มันเถื่อนจังวะมันเริ่มมาประชันประชิดฉันละ
Wać was idu? Otlikso! My zawdry prebujet nuwoczka ruczko ać robocaj.
เฮ้ยตรงนี้มัน ใช่ไหมร้านขายปืนใช่ไหมโอ้โห ไม่ได้
Атайте, варежу командир.
ต้องพกกระสุนเยอะ
Это атабарсный тересин.
ๆต้องพกเยอะๆ อู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหมนายตำรวจคนนี้นี่เดินมาทางนี้ตลอดเลย <laughs> ไอ้ เสียเงินโดยใช่เหตุ
Снего дайнара.
ขอเยอะๆหน่อยเพื่อน
Ата? Обарсна работа. Вас похитили одровни контрабанду.
200เหรอ มันยังดี เย้จบแล้ว หมายถึงจบ EP นี้ ซ่อมหน่อยเพื่อน
Ах, Мадуро.
โอเค ถึงเวลา เอ้ย นอน